ครับ คลิปนี้เราจะมาคำนวณค่า เอ็น ดี วี ไอ เอ็น ดี ดับเบิลยู ไอ และ เอ็น ดี บี ไอ ของ Sentinel กันนะครับ โดยอย่างแรกนะครับ เราก็ทำการ new file มาใหม่เลยนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้ง Rasterio เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเรา new file ใหม่เราก็ต้องทำใหม่หมดนะครับ รอทำการติดตั้งสักครู่นะครับ เมื่อเราติดตั้ง Rasterio เสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการนำเข้าแพ็กเกจ Library และโมดูลที่เราจะใช้นะครับ ก็มีทั้ง NumPy Rasterio Matplotlib แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ในที่นี้ผมก็ขอกรอกมาเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา นี่ครับ นี่คือแพ็กเกจที่เราจะใช้ทั้งหมดนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะทำการเชื่อมกับ Google Drive เหมือนเดิมนะครับ ก็ from Google Colab import Drive นะครับ ขอไปครับ ผมพิมพ์ผิดต้องเป็น content นะครับ นี่ครับ แล้วก็เชื่อมกับได้แล้วนะครับ แล้วก็ให้เราทำการเรียกชื่อไฟล์ออกมานะครับ ก็ img fp เท่ากับ เอ่อ ก็ก๊อปที่อยู่ของไฟล์รูปภาพที่เราใช้มาเลยนะครับ เมื่อเรียกชื่อไฟล์มาแล้วนะครับ แล้วก็ทำการเปิดไฟล์นะครับ ก็ dataset เท่ากับ rasterio open แล้วก็ image fp แล้วก็ print dataset ออกมานะครับ ต่อมานะครับ เราจะทำการนำเราทำการดูรูปภาพทั้งหมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนที่อยู่รูปภาพให้อยู่ในรูปแบบของ NumPy แล้วก็ตรวจสอบ shape ของ Rasterio นะครับ ผมก็ขอทำการก๊อปมาเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเสียเวลานะครับ นี่ครับ โดยอย่างแรกครับ full image เท่ากับ dataset คือ อ่านข้อมูลเข้ามาด้วยการใช้ read นะครับ แถบบรรทัดที่สองก็คือการเปลี่ยนข้อมูลที่นำเข้าให้อยู่ในรูปแบบของ NumPy array นะครับ อันที่สามก็คือ เพื่อตรวจสอบ shape ของ Rasterio นะครับ แล้วก็ Shift Enter ไปเลย นี่ครับ มันก็ระบุมาแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราทำการนำเข้า band ที่เราจะใช้นะครับ มาทำการแปลด้วยการ OpenCV นะครับ ในที่นี้เราจะใช้ band ทั้งหมดดังนี้นะครับ คือ band สีน้ำเงิน สีเขียว สีแดง อินฟราเรดใกล้ และ เอส ดับเบิลยู ไอ อาร์ นะครับ ผมก็ขอ copy มาเลยนะครับ นี่ครับ อย่างแรกนะครับ เราก็ต้อง import ซี วี มาก่อนนะครับ แล้วก็ทำการกำหนด Sentinel Image นะครับ band นะครับ โดย band สีน้ำเงินคือ หนึ่ง band สีเขียวคือ สอง band สีแดงคือ สาม band เอ็น ไอ อาร์ คือ เจ็ด และ เอ่อ band เอส ดับเบิลยู ไอ อาร์ คือ band ที่ สิบสอง นะครับ ก็ Shift Enter ได้เลย แล้วก็จะทำการรวม band ใน list นะครับ ก็ array เท่ากับ ก็ทำแบบนี้นะครับ จนครบทุก ครบทุกรูปเลยนะครับ ต่อมานะครับ แล้วก็ทำการแปลงเป็น NumPy array นะครับ โดยทำการพิมพ์ sentinel underscore img เท่ากับ np dot array วงเล็บ arrs colon dtype เท่ากับ np dot unit แปด แล้วก็ shift enter ไปเลยนะครับ ขออภัยนะครับ น่ามีอะไร error ขอกรอบมาเลยนะครับ ครับ แล้วก็ต่อมาเราทำการลองตรวจสอบดู shape ของรูปนะครับ ก็ sentinel img shape นะครับ นะครับ เราก็จะได้ shape ของรูปมาดังนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เราทำการ plot ดู histogram นะครับ ก็ขอทำการก๊อปมาเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ายาวนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะเป็น rasterio plot show underscore hist นะครับ วงเล็บ sentinel img b ห้าสิบ นะครับ hist type เลือกเป็น step fill เลือกเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วน label นะครับ เราก็ใส่ทั้งหมด ห้า ค่านะครับ ตาม band ที่เรากำหนดนะครับ ก็ shift enter ดูเลยนะครับ ครับ เราก็จะได้ histogram มาดังนี้นะครับ ต่อมานะครับ แล้วก็ทำการ plot ดูภาพนะครับ ก็ show sentinel underscore img สี่เหลี่ยม สอง หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็เว็บ colon transform นะครับ เท่ากับ dataset transform ครับ แล้วก็จะได้รูปมานี้นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ารูปนะครับ มันมืดมากนะครับ แทบจะมองอะไรไม่เห็นเลย ต่อมานะครับ เราก็จะทำการยืด histogram นะครับ เพื่อทำให้เราสามารถมองเห็นรูปได้ชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็นะครับ ทำการเขียน from skimage นะครับ import expo นะครับ แล้วก็พิมพ์ Sentinel นะครับ เพื่อทำการยืด histogram แบบ Adaptive Equalization นะครับ แล้วก็ทำการพลอตภาพนะครับ อย่าลืมใส่ เอส ที นะครับ ก็ขอทำการก๊อปข้างบนนี้มาเลยนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ภาพที่เราทำการยืด histogram มาแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าเราสามารถดูภาพได้ชัดขึ้นนะครับ นี่ครับ แตกต่างกันมากเลย ต่อมาเราก็จะทำการดู histogram ของภาพนะครับ ก็ก๊อป เอ่อ อ่านนั้นบนนี้มาได้เลยนะครับ แค่ทำการใส่ เอ่อ เอส ที ข้างหลังนี้นะครับ นี่ครับ histogram ของภาพที่ยืดมาแล้วก็จะเป็นดังนี้เลยนะครับ แตกต่างกับอันนี้นะครับ ต่อมานะครับ คือการคำนวณค่า เอ็น ดี วี ไอ หรือดัชนีพืชพันธุ์นะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เราทำการเซตค่าไม่ให้สนใจค่า Error นะครับ ก็พิมพ์ เอ่อ ขอคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้สับสน นะครับ ก็พิมพ์ np set rr divide เท่ากับ ignore นะครับ แล้วก็ semicolon invalid เท่ากับ ignore นะครับ แล้วก็ทำการเลือก band ที่เราจะใช้สำหรับคำนวณค่า เอ็น ดี วี ไอ นะครับ ในที่นี้ก็คือ band red กับ band เอ็น ไอ อาร์ นะครับ band เอ็น ไอ อาร์ คือ band ที่สามนะครับ band red คือ band ที่สอง ขออภัยนะครับ ขอกรอบอันนี้มาเลยนะครับ ครับ แล้วก็ทำการใส่สูตรของ เอ็น ดี วี ไอ นะครับ สูตรของ เอ็น ดี วี ไอ เราก็จะใส่ดังนี้นะครับ โดยเลือกเป็น band เอ็น ไอ อาร์ นะครับ ลบกับ band red นะครับ หารด้วย band เอ็น ไอ อาร์ บวกกับ band red นะครับ Shift Enter ได้เลย ต่อมานะครับ เราทำการตรวจดูค่าสถิติของ เอ็น ดี วี ไอ นะครับ แล้วก็ขออนุญาตก๊อปมาเลยนะครับ นี่ครับ ค่า max คือ หนึ่ง นะครับ ค่า mean คือ ศูนย์จุดสองแปดสี่ นะครับ ค่า median เอ็น ดี วี ไอ นะครับ คือ ศูนย์จุดสองหกสาม ครับ ค่า mean คือ ลบหนึ่ง นะครับ ต่อมานะครับ เราทำการพลอตผลลัพธ์ของ เอ็น ดี วี ไอ นะครับ ก็ขอทำการก๊อปมาเลยนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะมีทั้งภาพที่เราจะโชว์นะครับ แล้วก็ตรง ซี แมป คือสีนะครับ แล้วก็ทำการพลอตรูปภาพเลยนะครับ ครับ อันนี้คือเราทำการเรียก color bar มาด้วยนะครับ เพื่อให้มันดูง่ายขึ้นนะครับ เพิ่ม color bar ข้างล่างนี้นะครับ นี่ครับ แถบข้างก็จะมี color bar มาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ คือค่า เอ็น ดี ดับเบิลยู ไอ นะครับ หรือความดัชนีความชื้นของน้ำนะครับ ก็ก็ด้านบนนี้มาได้เลยนะครับ แบนด์ที่เราใช้สำหรับ เอ็น ดี ดับเบิลยู ไอ ก็คือแบนด์สีเขียวและแบนด์ เอ็น ไอ อาร์ นะครับ โดยแบนด์สีเขียวก็คือแบนด์ที่หนึ่งนะครับ เราจะเรียงแบนด์เลขเริ่มจากศูนย์นะครับ ไม่ใช่เริ่มเริ่มจากหนึ่ง แล้วก็ชี้ไปเลยนะครับ ทำการใส่สูตรนะครับ สูตรของ เอ็น ดี ดับเบิลยู ไอ ก็คือ เอ่อ แบนด์ green นะครับ ลบกับแบนด์ เอ็น ไอ อาร์ หารด้วยแบนด์ green บวกกับแบนด์ เอ็น ไอ อาร์ นะครับ ต่อมาครับ เราก็จะทำการพอตดูแผนที่นะครับ ก็ก๊อปไอ้นี้มาเลย ตรงนี้ตัวแปรก็ต้องตรงกับที่เรากำหนดในสูตรด้วยนะครับ คือ เอ็น ดี ดับเบิลยู ไอ นะครับ นี่ครับ เราก็จะได้รูปมาตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าเราสังเกตดูค่าของน้ำได้ยากนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีของแผนที่ได้นะครับ โดยให้เราคลิกไปที่เว็บไซต์ตรงนี้ครับ ซีแมป นะครับ Color Python เลือกไปเลยครับ มันก็จะมีบอกสีอยู่หลากหลายนะครับ นี่ครับ เลือกหาได้ดูเลยครับ แล้วก็เลือกหาตามที่เราชอบเลยนะครับ ทีนี้ก็ใส่เป็น เอ่อ ผมเลือกสีเป็นแนวนี้นะครับ เพื่อให้เราดูค่าของน้ำง่าย นี่ครับ สังเกตได้ว่า สีที่เข้าใกล้ค่าเลขหนึ่งนะครับ ก็คือน้ำเองนะครับ ส่วนเข้าใกล้ลบหนึ่งนะครับ ก็คือพื้นที่ที่ไม่ใช่น้ำนะครับ ต่อมานะครับ เราทำการหาดัชนี เอ็น ดี บี ไอ นะครับ หรือดัชนีสิ่งปลูกสร้างนั่นเองนะครับ แล้วก็ก๊อปอันนี้มาเลยนะครับ โดยแบนด์ที่เราใช้คำนวณดัชนี เอ็น ดี บี ไอ ก็คือแบนด์ เอส ดับเบิลยู ไอ อาร์ และแบนด์ เอ็น ไอ อาร์ นะครับ โดยเลขของแบนด์ เอส ดับเบิลยู ไอ อาร์ ก็คือ สี่ นะครับ เข้าไปครับ มันเรียงตามลำดับคือเลขเลขที่สี่นะครับ แล้วก็ใส่สูตรมาเลยนะครับ สูตรก็คือแบนด์ เอส ดับเบิลยู ไอ อาร์ ลบแบนด์ เอ็น ไอ อาร์ หารด้วยแบนด์ เอส ดับเบิลยู ไอ อาร์ บวกแบนด์ เอ็น ไอ อาร์ นะครับ แล้วก็ทำการพลอตแผนที่มานะครับ ทำการเปลี่ยนสีแผนที่นะครับ ครับจะสังเกตได้ว่าค่าที่เข้าใกล้เลขหนึ่งนะครับ คือบริเวณที่เป็นสิ่งปลูกสร้างนะครับ ส่วนเข้าใกล้ลบหนึ่งก็คือพื้นที่ที่อาจจะเป็นพื้นที่น้ำหรือพื้นที่ป่าก็ได้นะครับ ครับ ขอจบการนำเสนอการใช้ Rasterio เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ